ข้อที่หนึ่ง ทบทวนสูตรครับ ข้อที่หนึ่งทบทวนสูตร d dog เท่ากับ ขวาลบซ้ายต้องจำให้ได้ an ของเลขคณิตเท่ากับ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่งคูณ d dog ต่อไป sn สูตรยาว <coughs> เป็น n ส่วนสอง ในวงเล็บสอง a หนึ่งบวก n ลบหนึ่งคูณ d dog ต่อไป sn สูตรสั้น เท่ากับ n ส่วนสองในวงเล็บ a หนึ่งบวก an อันนี้เรียกว่า ลำดับ และอนุกรม เลขคณิตนะ โอเคไหม <coughs> ต่อไป ยังมีอีกชุดหนึ่ง R เลขาคณิตนะ R เท่ากับขวา หารซ้าย R เท่ากับขวาหารซ้าย N เท่ากับ A หนึ่ง R กำลัง n ลบหนึ่ง ส่วน S N เนี่ยยังไม่ได้สอน ก็เว้นไว้ก่อน ตรงนี้เรียกว่าลำดับและอนุกรมเรขาคณิต ลำดับและอนุกรมเรขาคณิต นี่ข้อหนึ่งครับ ณัฐมนต์ปิดไมค์ด้วยลูก <coughs> นี่ข้อที่หนึ่ง ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สอง ข้อที่สองครับ กำหนด กำหนดลำดับ เลขคณิต ครับ ก็คือสามส่วนสอง หนึ่ง หนึ่งส่วนสอง จงหา A สี่สิบ บวก A สี่สิบสอง อันนี้เป็นข้อสอบ โอเน็ต ปีห้าสามนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรเรามาดู เอ่อ <coughs> D dog หายังไง D dog D dog เท่ากับขวาลบซ้าย เท่ากับ หนึ่งลบด้วยสามส่วนสอง เท่ากับหนึ่งก็คือสองส่วนสองเนาะ สองส่วนสองลบสามส่วนสอง ก็กลายเป็นลบหนึ่งส่วนสอง เอิ่ม แสดงว่าเนี่ย ทั้ง อีเจ้าพวกเนี้ยมันมันลดลงทีละลบหนึ่งส่วนสองครับถ้าเท่ากัน ไปเรื่อยๆเนาะ ทีนี้เราจะหาตัวที่สี่สิบ ตัวที่สี่สิบ A ห้อยสี่สิบตัวที่สี่สิบเท่ากับ A หนึ่งบวกสี่สิบ ลบหนึ่งคูณ D dog A หนึ่งก็คือสามส่วนสองครับ บวกด้วยสี่สี่ลบหนึ่งเป็นสามสิบเก้า สามสิบเก้าคูณกับลบหนึ่งส่วนสอง ก็กลายเป็นสามส่วนสองบวกกับ ลบสามสิบเก้าส่วนสอง เป็นเท่าไหร่ มันก็จะกลายเป็น สามสิบ มีเงินสามบาทติดหนี้สามสิบเก้าบาท มีเงินสามบาทติดหนี้สามสิบเก้าบาท ก็เหลือหนี้สามสิบหกบาท เป็นลบสามสิบหกส่วนสอง เท่ากับ ลบสิบแปด เนาะ โอเคใครเขียนแล้วมันสุดกระดาษก็ไม่ต้องไปเขียนเหมือนครูก็ได้นะเอามาต่อข้างล่างก็ได้ โอเคเนาะ ต่อไปตัวที่สี่สิบสองครับ พจน์ที่สี่สิบสองตัวที่สี่สิบสองเท่ากับตัวที่หนึ่ง บวกกับสี่สิบสองลบหนึ่งคูณ d dog เท่ากับสามส่วนสอง บวกด้วยสี่สิบเอ็ด คูณกับลบหนึ่งส่วนสอง มันก็จะกลายเป็น สามส่วนสองบวกกับ ลบสี่สิบเอ็ดส่วนสอง มีเงินสามบาทติดหนี้สี่สิบเอ็ดบาท เหลือหนี้สามสิบแปดบาท ลบสามสิบแปดส่วนสอง เท่ากับ ลบสิบเก้า เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราถามคือเอาสองตัวนี้มาบวกกัน เราก็จะได้ว่าตัวที่สี่สิบ บวกกับตัวที่สี่สิบสอง เท่ากับลบสิบแปด บวกกับลบสิบเก้า เท่ากับ ติดหนี้สิบแปดบาทติดหนี้สิบเก้าบาทรวมกันเป็นติดหนี้ สามสิบเจ็ดบาท เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบลบสามสิบเจ็ดครับ โอเคต่อไปข้อที่สามครับ ลำดับ ลบยี่สิบสี่ ลบสิบห้า ลบหก สามไปเรื่อยๆเนี่ย จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก มีกี่พจน์ มีกี่พจน์มีกี่ตัวนั่นเองนะ นี่เป็นข้อสอบโอเน็ตปีห้าหก แล้วก็จากสูตรเลย จากสูตร เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งคูณ d dog เราก็แทนค่าลงไป เอ เอ็น ก็คือตัวสุดท้าย ตอนนี้เราจะหา n n ตัวนี้ก็จะบอกว่ามันมีกี่ตัวนะครับ ก็เป็นหนึ่งเจ็ดเจ็ดหก เท่ากับตัวแรกก็คือลบยี่สิบสี่ บวก n ลบหนึ่ง คูณ d dog d dog เท่ากับขวาลบซ้ายใช่ไหม d dog เท่ากับขวา ลบซ้ายเอาตัวที่อยู่ติดกันมาลบกันนะตรงไหนก็ได้นะครับกูเอาสามลบด้วยลบหก เป็นเก้านะ ลบเป็นบวกเป็นเก้าใช่ว่า d dog คือเก้า d dog คือเก้า เราก็ย้ายข้าง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหกปลายลบต้นเพิ่มว่าต้นเป็นเป็นลบยี่สิบสี่เนาะ ลบกลายเป็นบวกปลายลบต้นหารระยะห่างคือเก้า แล้วก็บวกหนึ่งเนี่ยจะเป็นจำนวนตัวนะครับ บางคนเขาก็จะ จำสูตรไปเลยครับ แต่เราก็จะไม่ไม่จำก็ได้แล้วก็ย้ายข้างสูตรนี้เอา เห็นเนาะ มันก็จะกลายเป็น มันก็จะกลายเป็น คำนวณมา หนึ่งเจ็ดเจ็ดหกบวกยี่สิบสี่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก บวกยี่สิบสี่ หนึ่งพันแปดร้อยหารเก้า บวกหนึ่งเท่ากับ n คือจำนวนตัว เป็นสองร้อยเอ็ดครับ n เท่ากับสองร้อยเอ็ด ตอบ สองศูนย์หนึ่งพจน์นะ หรือสองร้อยหนึ่งตัว โอเค ข้อต่อไปข้อที่สี่ครับ ข้อต่อไปข้อที่สี่ ค่าของ ค่าของ หนึ่งบวกหกบวกสิบเอ็ด หนึ่งบวกหกบวกสิบเอ็ด บวก สิบหก บวกจุดจุดจุดจนถึง หนึ่งร้อยเอ็ดครับ เคยทำอย่างข้อนี้ เคยทำข้อนี้อีกรอบก็ได้เนาะ มีค่าเท่าใด อันนี้ก็เป็นข้อสอบโอเน็ต ง่ายๆเห็นไหมครับมันก็ไม่ได้ยากนะข้อสอบโอเน็ต ปีห้าสองนะ โอเค อันนี้เนื่องจากรู้ตัวแรก กับรู้ตัวสุดท้าย เราก็ใช้สูตรสั้นครับ สูตรสั้น สูตรอนุกรม สูตรผลบวกที่เป็นสูตรสั้น เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง ในวงเล็บตัวแรกบวกตัวสุดท้าย นี่คือสูตรนะครับ เพราะฉะนั้นจะใช้สูตรนี้ได้เราต้องรู้ n ครับ เราต้องรู้ n หา n กันก่อน หา n จากสูตร เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งคูณ d dot จะหา n นะครับแต่ค่าเราไป เอ เอ็น ก็คือตัวสุดท้าย หนึ่งร้อยเอ็ด ตัวแรกคือ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งคูณ d dot คือ ห้า หนึ่งไปหกเพิ่มห้านะ d dot เท่ากับขวาลบซ้าย เพิ่มไปห้า หกลบหนึ่งเท่ากับห้าคูณห้าปลายหนึ่งร้อยเอ็ดลบต้นคือหนึ่งหารระยะห่างคือห้าบวกหนึ่งย้ายมาบวกเท่ากับ n เพราะฉะนั้น n เท่ากับยี่สิบเอ็ดครับ n เท่ากับยี่สิบเอ็ดเราก็เลยหาเราจะหาผลบวกยี่สิบเอ็ดตัว n ยี่สิบเอ็ดเท่ากับยี่สิบเอ็ดส่วนสองนักเรียนครูเห็นนักเรียนบางคนอ่ะตรงเนี้ยมันมันหารไม่ได้บางคนมันหารไม่ลงตัวนักเรียนก็ไปแบบไปฝืนให้มันเป็น สิบจุดห้า เงี้ยถามว่าผิดไหมไม่ผิดแต่เราต้องมีไหวพริบว่าถ้ามันหารตัวนี้ไม่ได้มันต้องหารตัวเนี้ยตัวนี้ได้แล้วก็เอามาตัดกับตัวนี้แทนเนาะมาดูครับ เอ หนึ่ง ก็คือตัวแรกคือหนึ่งบวก เอ เอ็น คือหนึ่งร้อยหนึ่งครับสองตัดกับหนึ่งร้อยสองก็กลายเป็นห้าสิบเอ็ดนะครับสุดท้ายคำตอบก็คือเหลือเป็นยี่สิบเอ็ดคูณห้าสิบเอ็ดเหลือเป็นยี่สิบเอ็ดคูณห้าสิบเอ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งผลบวกคือหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งโอเคไหมต่อไปข้อที่ห้าครับถ้าใครจดไม่ทันเดี๋ยวครูจะส่งไปในแชท ต่อไปข้อที่ห้า ข้อที่ห้า ข้อที่ห้าอาจจะเอาเป็นลำดับเรขาคณิตบ้าง ลำดับเรขาคณิต จงหา จงหาพจน์ที่สิบ พจน์ที่สิบก็คือตัวที่สิบก็คือ a ห้อยสิบของ รูทสาม รูทหก นั่นเรขาคณิตครับ มันคูณรูทสองไปเรื่อยๆมันคูณรูทสองไปเรื่อยๆโอเคไหมครับ จริงๆมันแค่ตัวที่สิบเองอะนักเรียนนักเรียนจะคูณเอาก็ได้นะคูณเก้าครั้งอะก็ได้เหมือนกันเนาะ แต่ไหนๆเราเรียนมาแล้วครับก็ ต้องฝึกทำ นี่ก็ เห็นง่ายๆวันนี้ก็เป็นข้อสอบโอเน็ตได้นะ เป็นปีห้าเจ็ด มาดูครับ พจน์ที่สิบ จากสูตร จากสูตร เอ เอ็น เนาะของระดับเรขาคณิตนั้นเนี่ย เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง อาร์ กำลัง n ลบหนึ่ง ข้อก่อนหน้านี้เป็นลำดับเลขคณิตทั้งหมดเลยแต่อันนี้เป็นลำดับเรขาคณิตโอเคไหม มันเป็นลำดับเรขาคณิต จากสูตรสูตรนี้นะครับ แล้วก็หา r r เท่ากับขวาหารซ้าย เท่ากับรูทหกหารรูทสาม เป็นรูทสองเอง อยากรู้ตัวที่สิบใช่ไหม เท่ากับ เอ หนึ่ง คือรูทสาม แล้วก็ คูณกับรูทสอง r คือรูทสองยกกำลังสิบลบหนึ่งเป็นเก้าอ่ะ ก็เลยที่ครูบอกว่าคูณไปเก้าตัว จะกลายเป็นรูทสามคูณ รูทสองยกกำลังเก้า ถ้าเกิดว่าใครลืมเรื่องเลขยกกำลังนะครับก็ คูณไปเลย รูทสองรูทสอง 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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า รูทสองกำลังเก้าคือรูทสองกำลังเก้าตัว มันก็จะกลายเป็น รูทสาม คูณสอง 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 คูณสองคูณรูทสอง เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือสองคูณกันสี่ตัวเป็นสิบหก สิบหก รูท รูทสามคูณรูทสอง กลายเป็นรูทหกครับสิบหกรูทหก โอเคไหม แต่ถ้าใครยังมีความรู้บทที่แล้วเลขยกกำลังครับดูนะ เอ สิบ เท่ากับรูทสาม ยกกำลังรูทสองยกกำลังเก้าเนาะ ก็จะกลายเป็น รูทสามคูณรูทสองกำลังแปดแล้วกัน ก็คูณรูทสองหนึ่งตัวจะได้เป็นเก้า สองตัวนี้คูณกันเป็นรูทหก สองกำลังหนึ่งส่วนสองคูณกำลังแปด รูทคือหนึ่งส่วนสองก็เหลือเป็นกำลังสี่ รูทหกคูณสองยกกำลังสี่ กลายเป็นสิบหกรูทหกเอง โอเคเนาะ ข้อต่อไป หก เจ็ดบวกสิบบวก สิบสามบวกตึกตึกตึก บวกหกสิบสี่ครับอ่ะอันนี้หานะข้อเจ็ด ข้อเจ็ดเนี่ยจะคล้ายข้อ ข้อเจ็ดจะคล้ายข้อสี่ คล้ายข้อสี่ ข้อเจ็ด จงหา ตัวที่สิบสองของ รูทสอง รูทหก รูทสิบแปด อันนี้คล้ายข้อห้า ข้อแปด ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า จนถึง เก้าร้อยสี่สิบห้า มีกี่ตัว นี่คล้ายข้อสามไหม นี่คล้ายข้อสาม โอเคเนาะวันนี้ก็แปดข้อครับ